เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับผมแฟนเกม DragonballDokkanBattle ทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมารีวิว skill นะครับของตัวละครฟรีนะครับผมที่ทำการอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับผมอัปเดตณวันที่ ยี่สิบสอง นี้เลยนะครับผมต้องบอกว่าเป็นตัวฟรีที่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ ทำมาเพื่อเป็นส่วนเขาเรียกว่าอะไรส่วนประกอบให้กับ โกคูและเบจิต้า แอล อาร์ ครับตัว หก ปีนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่า พอผมไปอ่าน skill มาคร่าวๆแล้วต้องบอกโอ้โห ใช้ได้เลยนะทำมานี่แบบว่าดีมากๆเลยสี่ตัวนี้นะครับผม ซึ่งถ้าใครกำลังตามหาลูกทีมในจักรวาลที่เจ็ดอยู่ผมแนะนำเลยเนาะเดี๋ยวมาดูนะครับว่า ตัวพวกนั้นนะทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับผมแล้วก็ ผมก็จะสรุปด้วยแล้วกันเนาะสรุปไปเลยทีเดียวนะครับว่าความน่าใช้นะครับผมของ เจ้าตัวพวกนี้มันดีขนาดไหนนะครับผมถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ โอเคครับผมเรามาดูตัวแรกกันเลยนะครับผมเป็นผู้เฒ่าเต่านะครับ แอล อาร์ สีเหลืองสุดเท่ของเรานะครับ ต้องบอกเลยว่า lead skill นะครับค่อนข้างที่จะเพิ่มมาในระดับที่โอเคมากๆเลยนะครับโดยที่ทางผู้เฒ่าเต่านะครับตัวนี้ จะนำนะครับผมใน category R ลูกศิษย์ในสำนักเต่านะครับไม่ต้องสืบนะครับลูกศิษย์ในสำนักเต่าก็ได้แก่โกคูและคูลิลินนั่นเองนะครับถือว่าถ้าเรามีสองตัวนี้อยู่ในทีมนะครับต้องบอกเลยว่าผู้เฒ่าเต่านะครับจะแสดงพลังค่อนข้างดีมากเลยเออต้องบอกแบบนี้นะครับผมมาดูในส่วนของ super attack ของทางผู้เฒ่าเต่ากันเลยนะครับผมผมก็จะจิ้มทำไมก็ไม่รู้เนาะเพราะว่า มันเป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะผมอ่านไม่ออกนะครับผมต้องไปแปลในภาษาอังกฤษก่อนนะครับผมก็จะทำการเพิ่มนะครับ Attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งร้อยเลยนะแล้วก็เพิ่มแค่หนึ่ง turn นะครับผมและจะทำ damage colossal นะครับ และรวมถึงนะครับจะมีโอกาสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าจำไม่ผิด เจ็ดสิบหรือห้าสิบ นี่แหละที่จะ stun ศัตรูสอง turn นะครับซึ่งต้องบอกว่า ตัวนี้เหมาะกับการเอาไปลงในตัวของ Super Battle Road มากๆเลยนะครับมีโอกาสในการ stun ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ผ่านในส่วนของ Super Battle Road ในส่วนของจะต้องใช้ Category Universal จักรวาลที่เจ็ดนะครับสามารถไปทำ แอล อาร์ ผู้เฒ่าเต่าและไปลงได้เลยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าของดีอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเคมาดูที่ถ้าไม่ตายนะครับผมคิสิบแปดเนาะเอามันกดยังไงวะ อ่ะ เนี่ยครับถ้าไม่ตายในส่วนของคิสิบแปดนะครับจะ เพื่อนๆเห็นไม่ผิดนะครับ จะเพิ่มนะครับพลังโจมตี หกร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับต้องบอกว่าหนึ่ง turn เยอะมากๆเลยนะ และจะทำ damage นะครับ Mega Colossal นะใส่ศัตรูรวมถึงนะครับผม ยังจะทำการ seal ท่าไม้ตายด้วยต้องบอกโอ้โห คือเป็นตัวหนึ่งครับที่แจกสถานะให้กับอีกฝั่งหนึ่งได้ดีมากๆเลยนะ เราสามารถที่จะ เลือกเล่นได้เลยนะครับว่าในด่านนั้นในด่าน Super Battle Road เราอยากจะ stun ไอ้ตัวนี้ หรือว่าเราไม่อยาก stun เราอยากจะ seal ท่าไม้ตายมัน เราสามารถกำหนดได้เลยนะครับ เอ้ยไม่ได้สิ เพราะว่า stun มันมีโอกาสนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายิงท่าไม้ตายใหญ่อะ มามันการันตี seal ท่าไม้ตายบอสอยู่แล้วนะครับในด่าน Super Battle Road เนาะซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าเล่นมากๆเลยสำหรับผู้เฒ่าเต่าตัวนี้นะครับผมมาดูในส่วนของ Passive Skill นะครับผมเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะผมจะกดทำไม <laughs> ก็ไม่เป็นไรแล้วกันเนาะ Passive Skill นะครับ เพิ่ม Defense เนาะจาก หนึ่งร้อย นะครับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห คือเพิ่มมาในระดับที่ดีมากๆเลยนะครับคือไม่ได้แค่หนึ่งร้อยแล้วเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเลยสำหรับผู้เฒ่าเต่าตัวนี้นะครับผมและก็จะมีโอกาสนะครับผม ที่จะหลบทุกการโจมตีของศัตรูนะครับ และรวมถึงนะครับจะเพิ่มคีบวกสามนะครับ Attack and Defense นะครับให้กับสมาชิก ในทีมนะครับที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรที่อยู่ใน cat ลูกศิษย์สำนักเต่าครับโกคูคุยลินครับมันมีอยู่สองตัวนะครับผมไอ cat เนี่ยครับเนาะคงไม่มีใครบ้าที่ไปเล่นหรอกนะครับต้องบอกแบบนี้เนาะเออแล้วมาดูในส่วนของ อ่า skill อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรฟื้นคืนชีพของผู้เฒ่าเต่าดีกว่า ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ความสามารถเนี่ยผมเคยใช้ติดอยู่ครั้งหนึ่งเว้ยตอนลงด่านไอ้ที่เราไปสู้กับพวกบอสที่เป็น god นะครับ เออเนาะก็คือนะครับเลือดจะต้องมีน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับและและเมื่อ และเมื่อมี อ่า category สัมสิทธิ์สำนักเต่าครับก็ได้แก่โกคูกับคูเรลินนะครับอยู่ใน role นั้นด้วยสองตัวนะครับผมก็คือมีผู้เฒ่าเต่าหนึ่งตัวแล้วมีคูรินหนึ่งตัวมีโกคูอีกหนึ่งตัวรวมเป็นสามตัวนี้ครับจะต้องยืนเรียงหน้ากันเลยครับสองคนนี้ เนาะหรือจะเป็นโกคูโกคูก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมยืนนะครับขอให้เป็นใครก็ได้ในสองคนนี้ยืนอยู่กับผู้เฒ่าเต่า นะครับเมื่อโดนโจมตีเนาะตายปุ๊บ เค โอ ปุ๊บฟื้นคืนชีพเลยนะครับด้วยเลือด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโคตรดี ต้องบอกเลยว่าโคตรดี เนาะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับผู้เฒ่าเต่า ตัวนี้นะครับผมมันในส่วนของ Active Skill นะครับ Active Skill หรอ เอ่อ Active Skill จะเพิ่ม Attack หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงจะทำ damage ถ้าไม่ตายใส่ศัตรูนะครับและพันธมิตรพันธมิตรบ้าอะไรล่ะ เพื่อนไม่ใช่พันธมิตรพันธมิตรนั่นนักพากย์ เพื่อนนะครับทั้งหมดนะครับจะคีบวกเจ็ดนะครับผมสามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อผ่านทั้งหมดเจ็ด turn นะครับผม อืมและที่สำคัญเนาะอ่า อ่านอ่านมาก็งงๆนะและที่สำคัญจะต้องมี อ่าอะไรวะไอ้ลูกศิษย์สำนักเต่าครับอยู่ในการโจมตีนั้นด้วยโอ้โหคือแบบ แอบใช้ยากนิดนึงนะ ต้องบอกแบบนี้นะครับ แอบใช้ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่า จะต้องคือเป็น แอล อาร์ ที่ ต้องบอกว่าเฉพาะทีมนิดนึงนะครับสำหรับ ผู้เฒ่าเต่าตัวนี้เนาะเพราะว่าจะต้องอาศัยโกคูแล้วก็คุยลินอยู่ในทีมด้วยนะครับ ถึงจะแสดงความสามารถที่แท้จริงออกมาได้นะครับ แต่ถือว่าโดยรวมนะครับ อี ซี เอ มาค่อนข้างดีแล้วก็ถูกใจผมมากเลยนะครับ เพราะมีทั้งหลบทั้ง boost พลังป้องกันทั้งโจมตีที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับผมเออแล้วถ้าไม่ตายมีความหลากหลายมาก นะครับผมสรุปเลยนะครับตัวนี้ผู้เฒ่าเต่าเนาะบอกเลยว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำสายฟรีหรือว่าคนที่ไม่มีกำลังเติมแนะนำให้ปั้นไว้เลยครับ ตัวนี้แนะนำให้ปั้นไว้เลยเนาะสำคัญมากๆ โอเคครับผมเรามาดูในส่วนของตัวที่สองกันเลยดีกว่านะครับ ที่ได้ทำการ อี ซี เอ ไปเรียบร้อยแล้วเนาะตัวนี้นะครับต้องบอกว่า เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเนาะตอนนี้ผมบอกเลยว่า อี ซี เอ ตัวนี้ถูกใจผมมากๆเลยนะครับมันถูกใจยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมจะเป็นผู้นำ R ในส่วนของ Earth เออตัวนี้น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรผู้ปกป้องโลกอะไรประมาณนั้นปะผมก็ไม่เข้าใจนะเพราะผมก็ไม่เคยเล่นแคทนี้เนาะ เพราะน่าจะเป็นตัวที่เกี่ยวกับพวกที่อยู่บนโลกอะไรประมาณนี้นะครับผมจะนำคีบวกสามนะครับแล้วก็ เอช พี Attack and Defense นะครับบวก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะเลขสวยอีกแล้วเนาะตัวนี้นะครับผมรวมถึงนะครับสีเขียว จะบวกนะครับ R คีบวกสาม เอช พี Attack บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเนาะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่าไม่เหมาะจะไปนำอะไรทั้งนั้นเลยเนาะต้องบอกแบบนี้ไม่เหมาะเอาไปนำอะไรเลยนะครับผมมาดูในส่วนของท่าไม้ตายนะครับหลังจากที่ อี ซี เอ เรียบร้อยแล้วนะครับจะทำการลดพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับผม รวมถึงจะซิลท่าไม้ตายด้วยเออเหมาะเอาไปเล่น Super Battle Road อีกแล้วตัวนี้นะครับและรวมไปถึง เอาไปอยู่ในทีมนะครับผมถ้าเกิดใครที่มี อ่า อี ซี เอ โกคูและฟรีเซอร์นะครับสามารถ เอาตัวนี้ไปอยู่ในทีมของท่านได้เลยนะครับผมดีมากๆนะครับมันดียังไงเดี๋ยวมาดูในส่วนของ Passive Skill ครับผม Passive Skill ทำอะไรได้แจ่มมากๆคือมาถึงบวก Attack and Defense ไปเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือไม่ต้องไปยุ่งกับใครเลยนะไปเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ของเก่า จะบวกแค่เท่าไหร่ละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองซึ่งน้อยมากๆเลยตัวนี้หลังจากที่ อี ซี เอ แล้วบวกไปถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และจะเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันเนาะเมื่อได้รับการโจมตีนะครับผมก็จะบวกไปเรื่อยสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าตัวนี้นะครับ ยิ่งโดนโจมตีก็จะยิ่ง boost ทั้ง damage และพลังป้องกันนะครับถ้ารวม max สูงสุดเลยก็จะบวกไปเลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าใน rate ของตัวฟรีที่ได้การ อี ซี เอ ผมมองว่าค่อนข้างดีเนาะยังพอรับได้ก็คือเอาไปลงทีมจักรวาลที่เจ็ดได้สบายๆเลยนะครับผม ที่พูดมาข้างต้นนี่ผมยังไม่ว้าวเท่าไหร่เนาะที่ผมว้าวจริงๆครับคืออะไรครับคือ มันยังมีอีกหนึ่งความสามารถคือมันจะบวกคีบวกสามแล้วก็บวกพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับให้กับจักรวาลที่เจ็ดโอ้โหผมถูกใจ ตรงนี้มากเลยแสดงให้ถึงการ support เพื่อนที่ดีมากๆคือเป็นตัว sup ที่ผม จะเอาลงทีมแน่เลยแน่นอนเอาแทนอ่า อะไรปิกโกโลกับโกฮังสีเขียวที่ผมมีอยู่เนาะอ่ะเนี่ยทีมผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะแทนไอ้โกฮังเนี่ยครับ ผมจะเอาแทนแน่นอนเพราะว่าโกฮังอ่ะมันบวกแค่ เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะครับแต่ความสามารถด้านพลังโจมตีกับโกฮังปิกโกโลเนี่ยสูงมากแต่ ตัวโจมตีมีเยอะแล้วอะครับผมไม่เอาผมจะเอาตัว support นะครับตัว support ในจักรวาลที่เจ็ดที่ดีนะผมมองว่าตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำ EZA ให้เรียบร้อยแล้วจะพาไป test นะครับตัวนี้ถูกใจมาก ต้องบอกเลยนะครับผม เอาละครับผมมาถึงตัวที่สามกันแล้วเนาะจะเป็นใครไม่ได้นะครับนอกจาก คู่หูภรรยาอะไรสามีภรรยาสุด love นะครับที่น่ารักที่สุดนะครับผมคุณลินและหมายเลขสิบแปดหลังจากที่ทำการ EZA แล้วนะครับต้องบอกว่า จะเป็นนะครับผู้นำจอยฟอกเนาะ บวก เอช พี Attack แล้วก็คีบวกสาม เอช พี Attack and Defense บวก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยเหมือนกับผู้เฒ่าเต่าแล้วก็ผู้เฒ่าเต่าแล้วก็เทนจินฮังเมื่อกี้เลยนะครับผมแล้วก็จะนำสีม่วงคีบวกสาม เอช พี Attack บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองซึ่งคิดว่าคงไม่มีใครเอาไปนำหรอกเนาะต้องบอกแบบนี้นะครับผมมาดูในส่วนของ Super Attack กันผมจะ boost ทางด้านของ damage เนาะโอ้โหนี่ boost เยอะนะครับ boost ไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใน turn นั้นและจะ stack ต้องบอกว่าจะ stack ได้เรื่อยๆเลยเนาะเก้าสิบเก้า turn ไปเลยนะครับสำหรับด่านยาวนะครับจะ boost ไปเลยนะครับผม มาดูในส่วนของ Passive Skill บ้างนะครับจะทำการนะครับ เปลี่ยนลูกแก้วนะครับสีเหลืองเป็นลูกแก้วสีม่วงครับผม รวมถึงนะครับจะทำการโจมตีอีกครั้งหนึ่งเนาะเมื่อทำการเก็บลูกแก้วสีม่วงได้ห้าลูกขึ้นไปนะครับต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับในการที่จะ ตีเบิ้ลและ boost damage ให้สูงขึ้นไปอีกนะครับรวมถึงนะครับ Attack and Defense จะบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อทำการโจมตีนะครับผมและจะ boost ไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต้องบอกว่ามันเป็นตัวเหมือน ยังไงอ่ะมันมันเป็นตัวเปลี่ยนลูกแก้วนะครับสำหรับคุยลินและหมายเลขสิบแปด สองตัวนี้เนาะ ซึ่งผมคิดว่ามันยังไงมัน มันยังไม่โดนใจผมเนาะสำหรับตัวนี้ผมก็รู้สึกเฉยๆนะอันนี้รู้สึกเฉยๆนะครับแต่สำหรับคนที่ยังไม่มีลูกทีมจักรวาลที่เจ็ดเนาะสามารถจัดลงไปในทีมได้เลย นะครับผม เอาละครับผมมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมที่ได้ทำการ EZA นะครับผมต้องบอกแบบนี้ว่าตัวนี้แม่งมาเหนือมากนะครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะทำงาน EZA แล้วออกมาค่อนข้างที่จะดูดีเลยนะครับเป็นใครไม่ได้นะนอกจาก โกคูน ยู ไอ Ultra Instinct ร่างลางก่อนที่จะไปเป็นร่างร่างงอกครับแต่ต้องบอกว่าตัวนี้ เท่เนาะคือถ้าดูแค่นี้ไม่โคตรเท่เลยผมพูดจริงการ์ดสวยมากอันดับแรกเลยเต็มสิบเอาการ์ดไปเลยการ์ดสวยจริงๆตัวนี้ นะครับสวยไม่สวยก็ดูว่าผมทำดาวลุงไปแล้วคือตัวนี้ผมทำดาวลุงก่อนที่มันจะทำการ EZA อีกนะเออ คือแค่เห็นข้างหลังก็เท่แล้วว่าผมก็เลยทำไปเลยเว้ยเพราะนั้นนะมันทำไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรไปเลยแล้วก็ทำไปเรียบร้อยแล้วก็ไม่คิดว่ามัน จะ EZA ด้วยแล้วต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นปุ๋ยนะครับให้กับตัวสีม่วง นะเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่าตัวสีม่วงอะไรของมึงวะ ตัวสีม่วงตัวนี้ครับมันเป็นปุ๋ยนะ ไปไหนเนี่ยมันเป็นปุ๋ยให้กับตัวนี้นะครับสามารถไปฟาร์ม มากินได้อย่าไปเอาปลูกไปยัดอะไรเด็ดขาดนะเปลืองมากๆนะครับไปฟาร์มมานะครับ เออตัวนี้มันเป็นปุ๋ยได้เนาะตัวดีนะครับผมโอเคมาดูในส่วนของ ความเป็นผู้นำเนาะความผู้นำอะไรเหรอทุยความเป็นความผู้นำเนี่ยมาดูทางด้านของ Leader Skill นะครับหลังจากทำที่ EZA ไปแล้วนะครับผมจะนำ Universal Saga นะครับคือจักรวาลต้องรอดนะครับ คีย์บวกสาม เอช พี Attack and Defense บวก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเนาะ <laughs> คือแบบตัว EZA ตัวฟรีเนาะมึงบวกเจ็ดสิบเจ็ดทุกอันเลยนะครับผมแล้วก็สีเหลืองนะคีย์บวกสาม เอช พี Attack and Defense บวกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนาะโอเคมาดูในส่วนของ อ่า Super Attack นะครับโหต้องบอกว่าตัวนี้ทำมาเพื่อเกมยาวเลยเนาะเกมยาวๆนี้ให้ตัวนี้ไปเลยครับผมจะทำการ stack พลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปตลอดเลยนะ เก้าสิบเก้า turn นะครับตัวนี้เกมยาวถูกใจนะครับ คนที่ชอบเล่นเกมยาวตัวนี้ต้องบอกเลยว่าถูกใจแน่ๆครับผม โอเคมาดูในส่วนของ Passive Skill นะครับต้องบอกว่า เป็นตัว EZA ที่ เขาเรียกว่าอะไร บวก Attack and Defense บวกหนึ่งร้อยยี่สิบไปเลยไม่ต้องสนอะไรงั้นออกมายืนนะครับบวกหนึ่งร้อยยี่สิบไปเลย นะครับต่อไปนี้ด่านที่ต้องใช้ตัวฟรีนะครับตัวนี้ยืนหนึ่งแน่นอนครับโกคูตัวนี้เนาะบวกไปเลยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ และที่สำคัญเนาะ ใครที่ยังเปิดไม่ได้อ่าโกคู แอล อาร์ สีแดงเออ แอล อาร์ สีแดงที่เป็นร่างหัวดำอย่างเงี้ยครับแล้วก็ โกคู R U O Q U I สีม่วงนะครับใช้ตัวนี้แก้ขัดได้ผมบอกเลยว่าใช้ตัวนี้แก้ขัดได้ทำดาวลุง นะครับไปเลยถ้าใครที่ยังเปิดสองตัวนั้นไม่ได้นะตัวสีเหลืองนี่แหละแก้ขัดได้แก้ขัดได้ยังไงนะครับมาดูนะครับ จะบวก อาคิบวกสาม Attack and Defense บวกอีกสามสิบนะครับให้กับ Category นะครับ Universal Saga เออ บวกให้จักรวาลต้องรอดเลยนะครับ คีบวกสาม เอ ที บวก D X T อ่ะทุย Attack and Defense บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าบวกเยอะนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับเป็น support และก็เป็นตัวยิงไม้ตายที่แรงและที่สำคัญนะครับ High Change ตัวนี้ความสามารถในการหลบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรวมถึงจะหลบท่าไม้ตายด้วย ห้าสิบ บเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ผมใช้คำว่าโอ้โหเลยเนาะ ตัวนี้ทำมาแม่งเก่งมากๆ สมัยนี้มีตัวแบบนี้ที่เป็นตัว EZA และตัวฟรีตัวนี้ผมแนะนำให้เลยผู้เล่นหน้าใหม่หรือคนที่กำลังเล่นนะครับ และเปิดหรือผู้เล่นที่ยังเปิดไม่ได้โกคูไอ้ร่างหัวดำนะครับ ทั้ง แอล อาร์ สีแดงแล้วก็สีม่วง ยู อาร์ สีม่วงนะครับ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ก็เอาไปเล่นได้ เล่นแก้ขัดได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ดีมากๆเลยเนาะ แล้วก็ category ที่เขาอยู่นั้นค่อนข้างที่จะ OP มากๆเลยนะ ก็แค่เห็นแท็กคาเมฮาเมฮานี่ก็บอกเลยว่าเทพแล้วเนาะ ตัวนี้ <laughs> ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะครับผม ถ้าให้เรียงตามความชอบเนาะ ผมก็ชอบตัวนี้ก็เป็นอันดับสองนะครับ ต่อจากผู้เฒ่าเต่าแล้วก็เทนชิงฮังนะครับ เพราะว่าผมอ่ะมีโกคู ยู ไอ อ่า สีม่วงแล้ว ตัวนี้ก็เลยไม่จำเป็นสำหรับผมนะครับผม เนาะ ตามนี้นะครับ เอาแล้วครับผมเรามาสรุปกันเลยดีกว่าง่ายๆนะครับ หลังจากที่เราแปล skill กันมายืดยาวแล้วนะครับ มาสรุปความน่าใช้ของตัวฟรีทั้งสี่ตัวนะครับ ที่ให้เราไปฟาร์มได้เนาะ เอาเฮ้ยหายไปตัวหนึ่งแป๊บนึง โอ้โห หายไปได้ไงตัวโหดของเรา ไปไหนวะ เอาหายเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวกำลังชมเลยเนาะ หายเลยครับ ต้องบอกแบบนี้เนาะ เออ เฮ้ยหายจริง ผมหาไม่เจอครับ มันไปไหนวะ อ๋อ อยู่นี่ โอ้โหเอ้ย โอเค เนาะ เรามาสรุปความน่าใช้กันเลยนะครับ ตัวฟรีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้นะครับ ว่าผมรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ skill ค่อนข้างทำออกมาค่อนข้างที่จะดีงามนะครับผม โดยเฉพาะทางผู้เฒ่าเต่าเทนชินฮัง แล้วก็โกคู อาร์ ยู ไอ ตัวฟรีนะครับ สีเหลืองนะครับ สองตัวนี้ทำออกมาได้เซอร์ไพรส์มากๆ แล้วก็ดีมากๆเลยนะครับผม ส่วนผู้เฒ่าเต่าตัวนี้มันเป็นระดับ แอล อาร์ มันดีอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังขาอะไรนะครับผม พูดถึงว่าทำไมทางตัวเกมเนาะถึงได้ทำตัวพวกนี้ออกมาเยอะขนาดนี้นะครับผม ตัวฟรีที่แบบว่าก็คือผมว่ามันเป็นเฉลิมฉลองหกปีเนาะ มันเลยต้องทำตัวที่ไว้รองรับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ ที่อาจจะกลับมาเล่นหรือว่าเพิ่งมาเล่นนะครับ แล้วก็เห็นโกคูเบจิต้าอาจจะลองรี ไอ ดี แล้วเปิดได้โกคูเบจิต้าเลยนะครับผม ซึ่งไอ้สองตัวนี้ต้องบอกตามตรงเลยว่าลูกทีมจะค่อนข้างที่จะเฉพาะทางนิดนึง ต้องเป็น อ่า category Universal ในจักรวาลที่เจ็ดเท่านั้นด้วย ต้องบอกแบบนี้เนาะ ลูกทีมหายาก ทางตัวเกมนะครับ ฉลาดเนาะ เออ เรียกผู้เล่นใหม่เข้ามาคือทำตัวฟรีมาเลย ทำตัวฟรีให้พวกมึงมาเลยเนี่ย อ่ะ เอามาลงเลย เนี่ยครับ หน้าตาประมาณนี้เลย ตัวฟรีกันหมดเลย มีตัว แอล อาร์ สองตัวนั้นเองที่เป็นตัวกาชานะครับ คือเปิด เปิดได้แค่โกคูตัวหนึ่งอ่ะ ก็ไปหาตัวอื่นมาเสริมเสริมทับได้นะครับผม ก็จะโหดขึ้นมาเลยเนาะ ต้องบอกแบบนี้ว่าโหดมากๆสำหรับในจักรวาลที่เจ็ดนะครับผม อ่ะเดี๋ยวให้มาดูผู้เฒ่าเต่าแล้วกันนะว่าผมอ่ะอัพไปทางอะไรนะ ผมอัพไปทางตีเบิ้ลแล้วก็คีไปเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ เพราะว่ามันหลบอยู่แล้ว ใครอย่าทะลึ่งไปอัพหลบลงนะเว้ย เสียดายเลยนะ ต้องบอกเลยเพราะผู้เฒ่าเต่ามันหลบอยู่แล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนโกคูตัวนี้ ผมก็ลืมบอกนะผมอัพผิด <laughs> อย่าทำตามผมนะครับ เกมมันกวนอะคือไม่คิดว่ามันจะ EZA ไง คือเอออัพหลบไปแล้วอะต้องไปอัพต้องไปฟาร์มตัวมันมากินเพื่อแก้แก้แก้เนี่ยไอ้แก้ไอ้สถานะหลบเนี่ยแก้ออกไปให้หมดเลยนะครับ เอาไปลงเบิ้ลอะไรพวกนี้แทน เนาะก็หลักๆอย่างที่ผมบอกเนาะก็ผมแนะนำตัวนี้ที่สามารถซับทีมนะครับจากวันที่ เจ็ด ได้แล้วก็โกคูตัวนี้นะครับผม โอเคครับผมสุดท้ายก็ถ้าเกิด ผมมีการแปล skill ผิดหรือพูดผิดอะไรมากหรือว่าพูดแล้วไม่ถูกใจเพื่อนๆคนไหนบ้างก็ต้องขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสมมติถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็เพิ่งมาทำช่องนี้นะครับผมผู้ติดตามก็จะเกือบหนึ่งร้อยคนแล้วเนาะต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ผมไม่คาดคิดมาก่อนเนาะผมอาจจะไม่ได้ไปตั้งเป้าสูงว่าต้องเป็นหมื่นคนพันคนอะไรอย่างนี้ผมเพิ่งทำช่วงมกราเนาะแล้วก็มีการตอบรับจากเพื่อนๆในกลุ่มที่เข้ามากดติดตามกดไลค์คลิปของผมดีมากเลยเป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมในการทำคลิปต่อไปต่อต่อไปเนาะก็สำหรับ วันนี้ลาแล้วครับผมสวัสดีครับผม